อคุณคเป็นพอมันเทียามเช้าตื่นเลยเช้าหรือเปล่าห้องเรียกห้องนี้โอเครับห้าสี่สามสองเรื่อเลครับอาคนนี้ค่ะนะคะความรู้ ผมนึกว่าคุณจะเอโยก็อก็ลองอะไรอยู่เอ๊ะว่าผมต้องแนะน้ำตัวก่อนหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยามสอโอเคครับเอโยฟอนสี่สวัสดีครับพวกเราฟอลซีครับโอเควันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับควมรู้สึกเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับผมอ่าอ่าเอาอาไได้แล้วตอนนี้พวกเราก็คือแบบตื่นเต้นครับผมแล้วก็พร้อมมากมากครับสำหรับวันนี้นะครับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับมิววินดูสตาร์นะครับพอลซีโ r เ e อรี่ครั้งที่สองของพวกเรานะครับไปครับโอเคฮะ ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมากๆครับผมรัองว่าในโชว์เนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกสนุกจัดเต็มให้ทุกคนรอชมกันอยู่แน่นอนครับจริงๆก็คือเป็นการครอบสองปีที่เดบิวต์มาใช่ครับเป็นยังไงบ้างคะความเติบโตของเราสองปีถ้าเรื่องส่วนสูงนี่ของคิม่าจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่อืมมันแล้วเขาไปถึงยื่นอื่นแล้วเนี่ยอะไรเขาเน,น,นี่ยก็รู้สึกเพราเราพ็อกซี่ได้รับโอกาสมากมายมากขึ้นครับในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาแล้วก็ จากเด็กในวันนั้นตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่เด็กคือแบบแต่ก่อนเวลาคนถามอายุก่อนเราจะรู้สึกว่าแบบเด็กมากๆอะไรครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบน้องๆเด็กกว่ามากมายฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์มากขึ้นครับจนวันนี้ได้มาเป็นงาน between the star ที่เชื่อว่าได้ได้พบเจอทุกคนแล้วก็เหมือนมาสร้างแลนด์มาร์ค้วยกัน the star คือะไรยังไงบ้างคะคือรู้สึกว่า between the star ครับผมคือรู้สึกว่าดวงดาวครับแต่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าดวงดาวอยู่ที่ไหนก็เป็นดวงดาวครับผมยิ่งแบบยูเซอร์ของพ็อกซี่เองเนี่ยก็คือยูเซอร์คือดวงดาวของพ็อกซี่มีดวงดาวหลากหลายชนิดหลากหลายดวงอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของเวลาพ็อกซี่ครับฉันหาระหว่างดวงดาวเลยครับใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นครับผมครับผมระหว่างพ็อกซี่ไปหาสตาร์จัลล์ดวงจัลล์ดวงหรือไม่ล่ะคะจริงแล้วมันรันตีความได้หลายแบบครับเพราะว่าดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก อย่างสมมุติเรามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นดาวเหมือนกันแล้วก็จะได้รับแสงซ่องจากดาวเหมือนกันจริงหรือว <หา S 1> ่าเราจะถึงเรืองดวงดาวไหมอ่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วการเดินทางของพวกเราครับผมมันก็มีจะถ้ามีจุดมุ่งหมายที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมการเดินทางที่เรากําลังค้นหาครับผมเรากําลังเหมือนตามหาความฝันของเราจุงดาวนี้เราไปดาวไดด้แลววเราาปงนี้ต่อวิมีดาวหลายดวงใช่ครับอย่างดาวนาแมกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนี้ ครับก็ถ้าถ้าพูดได้เท่าที่พูดได้แล้วกันครับก็จะมีคอมพิเศษที่น่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับและที่สำคัญพูดถึงการเดินทางของดวงดาวเนี่ยผมอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงครับนี่ครับคือถ้าทุกคนมาที่งานวันนี้ทุกคนจะได้พาสปอร์ตพาสปอร์ตขึ้นมาครับผมไม่มีกันหมดเลยกับโปสเตอร์ข้างหลังโปสเตอร์ข้างหลังครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนจะได้ในงานนี้แล้วก็ที่สําคัญนะครับถ้าทุกคนได้เห็นนะครับก็จะมี เหมือนเป็นสเต็มนะครับว่าเราได้เดินทางมาถึงงาน Between the s t a r แล้วนะฮะใช่ครับผมก็คือเหมือนฟิลเหมือนทัศน์ปอดที่แบบเราเราเข้าประเทศต่างๆเราก็ได้ปั๊มว่าโอเคเราได้เข้าประเทศนี้เรียบร้อยแล้วเราได้มาเยี่ยมงานนี้แล้วแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แอบสปอยอยู่ข้างล่างด้วยครับเป็นควคชชนาจริงไว้สปอยเหรอพี่มันไม่ได้สปอยหรือเปล่าคือเป็นควคชชนาคือจริงๆแล้วเราคือเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ๋อใช่ใช่ใช่ อังลีอังลีว่าอย่างไงคิดว่าควอชชั่นมังนี่คืออะไรอออันนี้ผมว่าเป็นครบรอบ3มปีปีหน้าครับก็อาจจะเดต่อไปเดินต่อไปมันมีสองรอบเลยคนแตกต่างว่าเหมือนยังไงกับสองรอบที่บ้างแ้โซเอาสองรอบด้วยความเหมือนแน่นอนคือความอบอุ่นครับแล้วก็ความทรงจำที่เราจะสร้างด้วยกันครับแล้วก็คนแตกต่างก็รู้สึกว่าเออวันนี้เราเราครอบครัวใหญ่โตขึ้นครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้ ทําโชว์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันด้วยวันนี้กํลังจะถามพอดีว่าปกติเราเห็นโชว์ของบ็อกซี่มาเยอะและต่างงานต่างๆวันนี้ความพิเศษของมันคือยรงไน,นพิเศษคือวันนี้เราไม่ร้องเลยครับ๋ยวรอให้แฟนๆร้องครับผมโอเคยมร้องเลยครับร,ร้องเลยนะครับก็จริงๆมันมีบางอย่างที่อาจจะกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่เราเพิ่มเติมหรือว่าปรุงแต่งขึ้นมาครับผมให้มันมีแบบมิติอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับของวันนี้ อย่างตอนนี้เนี่ยทุกคนแบบออกโซโล่กันครบแล้วยกเว้นอองลีวันนี้อองลีจะเดบิวต์บนสเตจนะคะโซโล่โอ้ยไม่แน่ใจเลยครับผมอ่าอาจจะเป็นกลิ่นกลิ่นน่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างมาแต่กลิ่นมาแต่กลิ่นมาแต่กลิ่นรูปและเสียงยังไม่มายังไงก็พูดถึงโซโล่แล้วโซโล่ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะที่ออกมาแล้วทีละคนเลยไหมครับมาเริ่มกันคนได้เลยไหมครับที่แรครับผมคุณปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าชอบไหมเดี๋ยวลองบอก Just Talk ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆต่างชอบกันมากๆ จริงๆรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบพอของตัวเองคนต่อไปบ่อยนะ่ะทุกคนบอกว่าแบบเป็น6กสีหกรสชาติจริงๆครับผมแบบว่าแต่และคนมีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนม,มากๆครับผมพี่การคนที่2อเป็นไงครับครับของผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันครับก็รู้สึกว่ายอดสตรีมม i n g เองหรือว่ายอดวิวต่างๆทั้งของผมและของน้องๆก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราตลอดครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ทํางานหนักครับผมกับพี่การเพลงอะไรนะพี่ของผมคนในใจมาออลิวันครับ ก่อนเป็นไวรัสซ้ำๆครับ <Yeah. S 1> ก็ดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณบาร์เดอร์สเก่อนเลยครับที่ให้โอกาสพวกเราพ็อกซี่ได้ออสองปีนี้ก็ได้ทําอะไรมากมายแล้วก็มีผลงานโซโล่ของแต่ละคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนท,ที่ที่ช่วยกันแบบเล่นแ่นเสียงช่วยกันทำชาเลนจ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ฝากโซโล่ของพวกเราพ็อกซด้ยครับ ไรับพี่เตอร์ครับของผมก็รู้สึกฟีดแบ็กดีมากๆครับก็รู้สึกเอ่อนั่นแหละดีใจมากๆครับที่ทุกคนชอบฟังเพลงของพวกเราแล้วก็ของผมนะครับก็ล่าสุดที่เช็คกันหกแสนละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่อ้อนไม่ถึงล้ายในวัยเลยอ้อนถึงหลักถ้าล้านหนึ่งเอาแล้วถ้าหลานหนึ่งเราถ้าหลานหนึ่งจะไม่เอาเดี๋ยวมปชวนพี่ติ๊กเต้น มุกเดิมเลยมุกเคยที่เลยครับเลยพิติ๊กก็หนีเข้าป่าพี่พิติกกอพราะของพิตริกเกอรเราอ่ะพิติกเกอร์อาจจะต้องตามพี่ติ๊กไปในป่านะไปขม่ใช่อาจจะต้องเต้นในป่าครับพิตรชื่อเพลงพิตรชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงชื่อเริ่มก่อนนี่ไฟคูดครับผมครับผมแล้วก็สำหรับคิดนะครับล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปนะครับกับเพลงพร้อมจะไป take off นะครับก็ตอนนี้ก็สามารถรับชมรับฟังทุกใน YouTube ของพวกเราพักซี่ได้แล้วนะครับพิมเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยสปอร์ตแล้วก็ติดตามพิมมาตลอดครับผมก็หวังว่า ในอนาคตเราจะติดตามอยู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครไม่คุณฝากชาเลนจ์ของคุณด้วยหรือเปล่าชาเลนจ์เลยนะครับชาเลนจ์ของพี่มาครับจริงๆแล้วง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นดึงเพื่อนนะอย่างที่ทุกคนวันนี้ได้เห็นอาจจะก่อนมาครับวันนี้คิมลากทุกคนมาที่แฟนมิตนะครับผมหรือว่าจะเป็นชาเลนจ์เต้นน่ารักๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับยลือติดแท็กคิมอันด์สกอร์พรอมสไปรให้คิมด้วยนะครับขอบคุณครับอ่ะแล้วคนที่หกยังไงครับชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงคอ่ะไม่แน่ใจเลยครับ ไม่น่าจะเลยไม่ไม่รู้ว่าเชื่อไหมอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับก็รอติดตามกันนะครับผมใกล้แล้วครับรอพี่คิมได้อะไรนะครับวันนี้เลยครับรอเลยแต่ละคนมาฉายความเป็นตัวตน่ของแต่ละคนออกมาแล้วของออย่างเงี้ยของนี้ก็แน่นอนครับว่าจะไม่เหมือนเพื่อนอีกห้าคนแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเรียกว่าเทสแล้วก็สิ่งที่ชอบต่างกันครับผมแล้วก็ออออนึ่คิดว่า ทุกคนน่าจะพอฟัง6คนลงกันเราจะได้แบบสีสันที่แตกต่างกันครับใช่ก็ฝากติดตามด้วยครับของคนอื่นมีเนื้อร้องอะไรไม่มีเนื้อร้องของนี้เป็นเออ่มีแต่ดนตรีครับเ้าแล้วแล้วมทอาแล้วไม่มีท่าเต้นเลยไม่มีท่าเต้นด้วยครับแต่ว่าปล่อยเป็นบีทแล้วให้คนไปแต่งเนื้อเลยโอเปนเบิร์สโอเปนเบิร์สเพลงเลยอะนะครับผมชื่่อเเพลลงยคะไม่มีชื่อเพลงด้วยครับโอเปนโอเปนเนมเหมือนกันครับช่วยช่วยคิดด้วยครับเปิดช่วยคิดชื่อหน่อยครับเป็นแบบว่าคอสตอม ซองให้องลีครับครับองลีร้องเพลงของใครได้บ้างนะ้วฟิโซล่อะไรแบบฟิกเกอร์แต่ละตัวเลยโอ้ยผมร้อยทุกคนเลยเฮ้ยคออกนเนอร์คอนร้านแตกไปแล้วด้วยอะบ้างครับดีใจมากๆเลยครับก่อนตามฟีดแบ็กอยู่ตลอดครับทั้งทางแอปแดงเองหรือว่าต๊อกต๊อกผมรู้แอปดำนั่นเองนะครับก็ดีใจดีใจจริงๆครับคือคือพอก่อนเห็นแบบชาร์เลนจ์ที่ ยูเซอร์หรือว่าอาจจะพี่ๆหลายๆคนที่แบบเพิ่งเข้ามาได้ฟังเพลงแล้วแล้วมันติดหูอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ครีเอทสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็อยากจะฝากชรเล่นของเพื่อนๆทุกคนด้วยครับเพราะว่าพอเห็นว่ามันแบบเ,ออเริ่มไวรัลมันมันสนุกมากๆเลยครับนอกจากนอกจากอันนี้แล้วเนาะเห็นเพิ่งมีเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหมอ๋อล่าสุดแต่ของคิมครับของคิมครับผมงคิมว่าผมก็ ใกล้จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้ครับกับเพลงเอ่หยดใจนะครับผมก็ประกอบละครในวันที่ฝนพ่างพายนะครับช่อง3นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้ฮะแต่ว่าพ็อกซี่นี่กคือยืมหนึ่งเรื่องไปเป็นพระเอกแอมบีในหลายๆเพลงของเพื่อนๆศิลปินเนาะเออยังไงบ้างคะเรากับกับละครเรื่องนี้พระเอกแอีกันางกันไม่หรอก็ไม่ได้อ๋อโลกแล้วจริงโรคแลกวใจร้ายมากเลย รู้อะไรมารู้อะไรมาอ๋อผมบอกตัวผมยังไม่มีครับอยากอยากมีอีกก็ได้ครับมีก็ได้ครับมีอีกมีได้เยอะมีได้เยอะครับ สนุกสนุกดีครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วกันครับที่ทําให้พวราฟ็อกซี่เองได้ได้ลองทําอะไรใหม่ๆก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณทุกโอกาสด้วยแล้วกันนะครับที่ให้พวราฟ็อกซี่เองได้ลองทําอะไรหลากหลายมากๆเลยก็ดีใจครับหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเล่น MV ็ครับจริงๆไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้ครับผมเป็นแบบตัวร้ายตัวร้ายหรือเป็นแบบหรือผมเป็นแค่คนกวาดใน MV นิดนึงก็ได้ครับขอแค่ได้ออกนิดนึงเป็นยามก็ได้เป็นพารองนะครับเป็นอะไรก็ได้ครับเคยเป็นหมดแล้วเนาะผมติดตามอยู่มันมีไปเป็นหมวดแล้วฟ็อกซ เนี่ยเขาก็ไปลื้อดูอีกเลยคนหาให้ผมโดนมีอีกแล้วเนี่ยหลังจากจบโซโล่ซิงเกิลของแต่ละคนแล้วการมารวมกันอีกครั้งของซิงเกิลของซี่จะยังไงฮะอ๋อจริงๆก็จริงจริงก็รอติดตามได้เลยครับผมพูดได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนครับผมแต่จะต้องรอให้โซโล่ทุกคนแบบว่าได้ทํางานให้เรียบร้อยก่อนครับผมภายในปีนี้เราจะได้เห็นยังไงครับกับซิงเกิลใหม่ของของซีอ่าในวันนี้เราจะได้เห็นยังไงซิงเกิลใหม่ของซีเอ่อก็ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับผมก็คิดว่าน่าจะปีนเอครับยังไงก็รอติดตามไปกันครับโวยากขึ้นไหมฮะด้วยความเป็นพ็อกซี่ที่มันแบบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เออเราก็แบบว่าขึ้นมาระดับ,บแนวหน้าของทีทปพ่อเมืองไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แอบขนเขินอยู่ครับก็ยังไม่กล้าเป็นแนวหน้าเลยครับครับก็จริงๆผมว่าอยู่คอนเซ็ปต์ทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆเติบโตขึ้นตามคาแรคเตอร์ของพวกเราแต่ยังไงก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นพ็อกซี่ความขี้เล่นความเป็นสุขสนานความเป็นสีสันอยู่แล้วครับ <S <S ไม่อย่างงี้ให้ฝากแล้วกันนะโอเคครับงานวันนี้งานวันนี้กับสิ่งฝาเซื้อใครที่แฟนๆของท็อกซี่จะได้เจอกันอ่าร์ฝากอะไรไหมครับผมก็ขอฝากแฟนมิตรรอบที่สองของเรานะครับผมชื่อว่าเอ่อบิออทเอ้ย Between the Starlow บิอ็อทเขารอบสองปี Second p r o x y v e r s a r y Celebration Fanmeeting เสียงเราอาเสียงเราแอบแอบเสนอเลยคือ Second p r o x y v e r s a r y Celebration Fanmeeting between the stars ฝากด้วยนะครับแฟนมีตครบรอบของปีพวกเรา Proxy นะครับก็วันนี้แหละเตรียมพร้อมเสิร์ฟความอบอุ่นความสนุกให้แฟนๆคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับใครก็ ที่อาจจะไม่ได้มาชมในวันนี้พวกเราก็มีรอบออนไลน์นะครับตอนรอบหกมงกินนะครับก็ฝากทุกคนดูด้วยกันอ่าฝากเป็นกำลังใจเพวกเราพอกซีทั้งหกคนด้วยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าวันนี้ก็จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างเต็มที่ครับผมก็มาสนุกกันแล้วก็มาสร้างขอบอุ่นสร้างโมเมนต์ที่ดีๆไปด้วยกันในวันนี้แล้วกันนะครับวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบว่าประกาศคอนสองในแฟนนี้หรือเปล่านะเนี่ยพี่การพี่การแล้วพี่การไปพูดไว้ฮะผมก็ไม่ทราบนะ ดูก่อนดูดูดูยูเซ์ก่อนดียเซ่อะดูดูยูเซ์ก่อนยูเซ์ก่อนอันนี้พีรุนหนึ่งแล้วนะไม่รู้ครับหนีดีกว่าอันนี้หลัแฟนคลัที่ต่างประเทศที่แบบมีวันนี้ไม่ได้โอกาสมาดูแล้วมอาจจะได้ดูจการซื้อบัตรมาดูทางออนไลน์เอาอ้อนก่หน่อยเอาเป่า่นนะมาจอาจครเนเนัมาจัสอ้หมส่อรนี่เฮาอ่านี่าเอ่อหัวใจสยามพิคเน <laughs> <laughs> um to all international fans so today we're having our fan meeting and it's our second year anniversary so thank you all for being always being there for us and let's enjoy the show today for those that can ca, cannot come today it's okay you can watch us like stream online and yeah I hope you enjoy the show <laughs> ตรงนี้ก่อนนะคะได้ครับเตะขาอ่าขอท่าแบบเท่ๆเลย